สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์ที่ผู้ชนะจะได้เข้าชิงทองนะครับกับไทยในวอลเลย์บอลซีเกม แน่นอนว่าก็เป็นไปตามคาดนะครับ เวียดนามชนะฟิลิปปินส์ไปได้ ซึ่งได้เข้าชิงกับสาวไทยนะครับในวันที่ 22 นี้ หรือวันอาทิตย์นี้ครับ มาพูดถึงเวียดนามกันนะครับ แน่นอนว่าเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เล่นกับไทยระบบทีมพัฒนาขึ้นกว่าปีก่อนๆมากเลยครับ หัวเสาตบหนักทำแต้มได้รัวๆนะครับ บอลเร็วก็ดี เกมรับนะครับบอกเลยว่าเหนียวมาก ในขณะที่สาวไทยเราก็เอาชนะไปแล้วนะครับ 1 แมตช์ในก่อนหน้านี้ เซตนะครับก็คือ 3-1 เซต ก็มั่นใจในสาวๆของเรานะครับ ว่าคงมีการฝึกซ้อมการวางแผนต่างๆ เชื่อมั่นในตัวตบของเราครับ หรือจะเป็นบอลเร็วที่มีคุณภาพนะครับ เตยแนน เชื่อว่าจะคว้าทองไปได้อีกหนึ่งสมัยแน่นอนครับ แต่ก็ห้ามประมาทนะครับสาวๆ